พร้อมกันหรือยังครับพวกเราครับก่อนอื่นก็ สวัสดีพวกเราก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ครับ ครับวันนี้ก็ วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้16ใช่ไหมครับ16กุมภานะครับ16กุมภา2564นะครับซึ่งวันนี้ เหลืออีกแค่ไม่กี่สัปดาห์เราก็จะมีการสอบปลายภาคแล้วนะครับเดี๋ยววิชาโครงการเป็นวิชาที่สำคัญมากนะครับสำหรับปวช.3นะครับที่ กำลังจะจบนะครับปีการศึกษา2563นี้นะครับ ซึ่งวันนี้อาจารย์ก็จะมาเน้นย้ำเกี่ยวกับบทที่5กับบรรณานุกรมนะครับเมื่อวานเราคุยพูดถึงบทที่4ไปแล้วนะครับ หวังว่าหลายๆกลุ่มนะครับก็น่าจะพอทำความเข้าใจได้แล้วนะครับหลังจากสัปดาห์หน้านี้ที่เราจะเข้ามานะครับอาจารย์ก็จะให้เรา เคลียร์เว็บเดี่ยวแล้วก็วิชาโครงการนะครับอันนี้นะเคลียร์เว็บเดี่ยวตัวเองให้มันเสร็จนะครับเสร็จเราก็จะได้มาลุยเอกสารโครงการกับชิ้นงานของโครงการคือตัวเว็บไซต์นะครับให้มันเสร็จให้ทันเวลานะครับ ตอนนี้อาจารย์สอนก็น่าจะเกือบหมดแล้วนะครับเกือบหมดทุกอย่างแล้วของวิชาโครงการนะครับก็เหลือแค่ ให้เราปฏิบัติแล้วก็ตรวจงานให้กับพวกเรานะครับแค่นั้นเองนะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้บทที่5นะครับรายละเอียดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับมันจะไปเยอะในบทที่2กับบทที่3นะครับที่ข้อมูลเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะให้เราดูเป็นแนวทางนะครับในบทที่5นี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมันจะยากไหมนะครับจากบทที่4ที่เราได้วิเคราะห์ผลไปแล้วนะครับเป็นผลการดำเนินงานที่อยู่ในตารางไปแล้ว มาดูวันนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ share screen ให้เราดูก่อน อันนี้เป็นตัวอย่างของพี่ๆที่ทำมานะครับอันนี้นี่นะครับเป็นบทที่5นะครับ เป็นการสรุปอภิปรายผลแล้วก็ ข้อเสนอแนะนะครับ อันนี้ก็คือมีอยู่3หัวข้อใหญ่ๆนะครับสรุปแล้วก็มีการอภิปรายผลแล้วก็และข้อเสนอแนะนะครับ อันนี้จะเป็นฟอนต์18นะครับนักเรียนตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นฟอนต์18สังเกตว่าตรงด้านมุมตัวนี้นะครับเขาจะไม่ให้โชว์เลขหน้านะครับไม่ให้โชว์เลขหน้า นะครับ แล้วก็การจัดรูปแบบนะครับของหน้ากระดาษเรานะครับ คร่าวๆนะ อันนี้ก็คือ 1.5 ข้างบนนะครับ 1.5 นิ้วถ้าแปลงเป็นเซนติเมตรก็จะได้ประมาณ 3.81 เซนติเมตรนะครับ ฝั่งซ้ายของกระดาษนะครับก็จะเป็น 3.81 เซนติเมตรนะครับ ฝั่งล่างนะครับข้างล่างก็จะเป็นประมาณ 1 นิ้วนะครับหรือว่า 2.54 เซนติเมตรนะครับข้างขวาก็ 1 นิ้วนะครับ 2.54 เซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการตั้งค่าหน้ากระดาษหลักๆเลยของวิชาโครงการนะครับ มาต่อตรงนี้นะครับ ตรงย่อหน้าแรกตรงนี้นะครับย่อหน้าแรกอันนี้เขาก็จะพูดถึงในส่วนของชื่อของเว็บไซต์นะครับว่าเรา จะทำโครงการเว็บเรื่องอะไรนะครับการสร้างเว็บไซต์ให้กับร้านเขตจังหวัด อะไรด้วยโปรแกรมอะไรเราก็ใส่ให้เต็มๆเข้ามานะครับ แล้วก็การศึกษาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรศึกษาอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นการศึกษาเพื่อเป็นเว็บไซต์ในการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับลูกเสือวิสามัญนะครับ ซึ่งสามารถสรุปผลการอภิปรายและข้อเสนอแนะดังนี้นะครับอันนี้ของกลุ่มที่เขาทำให้เว็บของลูกเสือนะครับ ของ 5.1 นะครับอันแรกเลยก็จะเป็นจุดประสงค์ในการจัดทำโครงการนะครับจุดประสงค์ในการจัดทำโครงการ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถนำจุดประสงค์ตัวนี้จากบทที่1นะครับเอามาใส่ได้เลยว่าจุดประสงค์ในการทำโครงการของเรามีกี่ข้ออะไรบ้างนะครับ กลุ่มนี้บอกว่า 5.1.1 นะครับสังเกตตรงนี้นะครับเวลาจับหน้ากระดาษนะ ตรงจอจานตัวแรกตัวนี้มันจะตรงกับเลข5นะครับเห็นไหมนี่ครับ เห็นไหมมันก็จะตรงกันนะครับ 5.1.1 นะครับเพื่อสร้างเว็บไซต์สำหรับกิจการลูกเสือวิสามัญอันนี้เราก็บอกว่าเพื่อสร้างเว็บไซต์ให้กับร้านแล้วก็เขตอะไรจังหวัดอะไรนะครับ อันนี้เราก็ต้องบอกด้วย ส่วน 5.1.2 นะครับ ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่ของเราสร้างขึ้นมาอยู่แล้วนะครับอยู่ในบทที่1นะครับกลุ่มนี้บอกว่าเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ศึกษาข้อมูล เรียนรู้ต่างๆเกี่ยวกับกิจกรรมลูกเสือวิสามัญนะครับของเราก็อาจจะเพื่อประชาสัมพันธ์ร้านให้เป็นที่รู้จักนะครับเพื่อโปรโมทร้านนะครับให้เป็นที่รู้จักอะไรก็ว่าไปนะครับตามของโครงการบทที่1ของเราไปเลยครับตัวนี้นะครับ มันมี อยู่แล้วนะครับ ส่วน 5.2 นะครับเป็นการสรุปผลการดำเนินงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปทั้งหมดเลยนะครับของงานเรานะครับ กลุ่มนี้เขาก็จะสรุปเป็นเนื้อหาคร่าวๆก่อนว่ากิจกรรมของลูกเสือเนี่ยมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างนะครับเขาก็จะมีเนื้อหามาก่อนคร่าวๆนะครับตัวนี้เกริ่นขึ้นมาก่อน ของเราก็อาจจะเป็นร้าน เช่นร้าน ของกรเป็นร้านอะไรทำอยู่ที่ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับทำเกี่ยวกับอะไรขายอะไรยังไงบ้างนะครับก็ต้องเกริ่นมา แล้วก็บอกว่ามีปัญหาอะไรครับทางร้านแล้วก็ แก้ปัญหายังไงบ้างอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้เราก็ใส่เป็นสรุปเกี่ยวกับ ชื่อร้านว่าร้านนี้ทำอะไรยังไงบ้างมีปัญหาอะไรทำไมเราถึงอยากทำเว็บไซต์ให้กับร้านเขานะครับอันนี้เป็นการสรุปนะครับเกี่ยวกับของ ร้านของเขานะครับเกี่ยวกับปัญหาต่างๆนะครับ ส่วนย่อหน้าที่2ของการสรุปผลการดำเนินงานนะครับ ก็จะเป็นผลว่าหลังจากที่เราทำเว็บไซต์เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ เราได้นำเว็บไซต์นั้นนะครับไปให้ใครประเมินนะครับอันนี้เขาว่ามีนักเรียนเป็นคนที่ประเมินเว็บไซต์หรือว่ามาดูเว็บไซต์เขานะครับแล้วก็ เขาก็ได้รับคำแนะนำนะครับมาแล้วก็เอาแบบประเมินตรงนั้นนะครับมาวิเคราะห์ผลนะครับ แล้วก็ทำให้เว็บไซต์ของเขานั้นอยู่ในระดับมากนะครับนี่นะผลที่เขาดำเนินการมา จากบทที่4นะครับก็คือผลจากการดำเนินงานออกมาแล้วว่า เว็บไซต์ของเขาอยู่ในระดับมากนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นย่อหน้าที่2ของการสรุปผลนะครับ ต่อไปเป็นย่อหน้าที่3นะครับ อันนี้มี4ย่อหน้าเลยนะอันนี้นะครับย่อหน้าที่3ก็คือเมื่อทำเสร็จแล้วเราได้ นำเว็บไซต์ไปอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลต่างๆนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ได้เข้าใจนะครับ ได้ รู้จักนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมลูกเสือวิสามัญมากขึ้นนะครับ กลุ่มนี้ก็จะว่าเอาไปอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์เพื่อเผยแพร่ให้คนได้รู้จักนะครับ และย่อหน้าที่4นะครับ เป็นย่อหน้าสุดท้ายนะครับ ทางผู้จัดทำได้นำเว็บไซต์นี้นะครับ ไปมอบให้ใครนะครับนี่นะ สรุปแล้วเว็บไซต์ที่เราทำขึ้นมา ไปมอบให้ใคร กลุ่มนี้บอกว่ามอบให้อาจารย์ณัฐิธรนะครับ ได้ใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอนกิจกรรมลูกเสือวิสามัญนะครับ เพื่อเป็นเว็บไซต์ในการศึกษาข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับของลูกเสือนะครับ ของพวกเราก็บอกว่า ทางผู้จัดทำได้ทำเว็บไซต์นะครับ ให้กับร้านนี้นะครับ และไปมอบให้เจ้าของร้านชื่ออะไรนะครับ ได้ใช้ประโยชน์ในด้านไหนบ้างนะครับ เราก็บอกไป อันนี้ก็คือเป็นการสรุปผลการดำเนินงานทั้งหมดของกลุ่มเรานะครับของกลุ่มเรานะครับ ก็จะมีประมาณ4ย่อหน้าหลักๆนะครับ อันนี้ดูเป็นแนวทางนะครับ ส่วน 5.3 นะครับ ก็จะเป็นการสรุปผลการอภิปรายนะครับ อันนี้เราก็บอกว่าจากการที่เราทำเว็บไซต์ขึ้นมานั้นนะครับ พบว่าเว็บไซต์เรามีความพึงพอใจ อยู่ในระดับมากเนี้ยอยู่ในระดับมากเนี้ย เนื่องจากอะไรนะครับ อันนี้เป็นการสรุปผลการอภิปรายนะครับ เราก็บอกว่าเว็บไซต์เรา ได้อ่านอยู่ในระดับมากนะครับ เนื่องจากอะไร กลุ่มนี้บอกว่าเนื่องจากขนาดตัวอักษรรูปแบบตัวอักษรสวยงามนะครับ อ่านได้ง่าย การประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ มีความเหมาะสมน่าสนใจนะครับมีกลุ่มนี้นะ เว็บไซต์สวยงามเป็นแหล่งข้อมูลที่ตรงกับความต้องการของผู้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือจะบอกเหตุผลว่า อยู่ในระดับมาก เพราะว่าอะไร เนื่องจากอะไรนะครับ สรุปผลการอภิปรายตรงนี้นะครับ อันนี้คือ 5.3 นะครับ ส่วน 5.4 นะครับ 5.4 ก็คือเป็นปัญหาและอุปสรรคนะครับ กลุ่มนี้มีอยู่ 4 ข้อด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาของแต่ละกลุ่มว่า ในการทำโครงการนั้นนะครับ แต่ละกลุ่มมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ กลุ่มนี้บอกว่า สัญญาณหายไปนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บนึงสัญญาณหายไป เดี๋ยวอาจารย์แชร์มาอีกรอบหนึ่งนะครับพอดีอยู่ดีๆมันก็ตัดไปเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ 5.4 นะครับ ตอนนี้นะ 5.4 อยู่นะครับ เป็นปัญหาและอุปสรรคนะครับ กลุ่มนี้บอกว่า อุปสรรคปัญหาของกลุ่มเขามีประมาณอยู่ 4 ข้อด้วยกันในการจัดทำโครงการนะครับ อันแรกก็คือการแบ่งหน้าที่ของผู้จัดทำนะครับ ยังมีความรับผิดชอบไม่มากพอส่งผลให้เกิดการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับนี่กลุ่มนี้เป็นปัญหาของกลุ่มเขาเลยนะครับ ส่วน 5.4.2 นะครับ ในการทำเว็บไซต์โดยใช้โปรแกรม Dreamweaver มีปัญหา Error บ่อยมากนะครับ จึงทำให้เกิดความล่าช้าในการทำเว็บไซต์นี่กลุ่มนี้ก็คือบอกว่าโปรแกรมมัน Error บ่อยนะครับ ก็เลยช้า ส่วนข้อที่3ก็คือขาดการมีส่วนร่วมในการทำงานสมาชิกในกลุ่มไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะครับ เล่นแต่เกมดูแต่ Facebook เล่นแต่ YouTube อะไรก็ว่าไปนะครับขาดการตั้งใจในการทำงานนะครับ เพื่อนในกลุ่มกดแต่เกม ROV อะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นปัญหาของแต่ละกลุ่มนะครับ เราก็ต้องสรุปมานะครับ ต่อไปข้อที่4กลุ่มนี้บอกว่าความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน มีการเกี่ยงกันในการทำงานจนทำให้งานบางส่วนไม่มีใครรับผิดชอบนะครับอันนี้ก็คือ แบ่งหน้าที่กันไม่ชัดเจนนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้คนนี้ทำอันนี้คนนี้ทำคือยังไม่แบ่งให้ชัดเจนนะครับก็เลยมีปัญหากันตรงนี้ในข้อที่4นะครับ คือในการเขียนปัญหาตรงนี้แต่ละกลุ่มก็ต้องเขียนว่าปัญหาของเราเนี่ย มีอะไรยังไงบ้างเอาเป็นปัญหาจริงๆนะครับที่เราจะต้องเขียนมาตรงนี้นะครับอันนี้ฝากทุกกลุ่มด้วย ใน 5.4 นะครับ เป็นปัญหาของแต่ละกลุ่ม ต่อไปครับ 5.5 นะครับข้อเสนอแนะนะครับอันนี้คือสุดท้ายของบทที่5นะครับ เป็นข้อเสนอแนะนะครับก็คือข้อเสนอแนะตรงนี้ก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเสนอแนะอะไรบ้างหนึ่งเลยจากคณะกรรมการ สอบตอนที่เราสอบกลางภาคไปนะครับมันก็จะมีสอบอะไรนะ present โครงการใช่ไหมครับ หรือว่าเราสอบอะไรนะตอน สอบความคืบหน้านะครับก็คือของเทอมที่1นะครับที่เราได้สอบไปแล้วนะครับกรรมการเขาคอมเมนต์อะไรบ้างเราก็ต้องเอามาเขียนใส่ในนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงเทอมที่2นะครับก็คือเราเอาไปประเมินแล้วจากแบบสอบถาม30แผ่นขึ้นไปนะครับ คือ นักเรียนรุ่นน้องเราหรือว่า เจ้าของร้านนะครับเขาได้ ให้คำแนะนำอะไรเราบ้างนะครับเราต้องเอามาเขียน ในกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับนี่นะในกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับ เราต้องเอามาเขียนใส่ว่าเอ้ยกลุ่มเราเขาเสนอแนะอะไรบ้างกรรมการหรือว่าครูที่ปรึกษาโครงการเราเองนะครับเสนออะไรเรามาบ้างนะครับ เราต้องเอามาเขียนใส่ตรงนี้นะครับนี่นะกลุ่มนี้บอกว่าควรตกแต่งเว็บไซต์ให้สวยงามเพิ่มรูปภาพมากขึ้น ทำเว็บไซต์ให้ดูน่าสนใจมากขึ้นอันนี้คือคอมเมนต์นะครับของกลุ่มนี้คือคณะกรรมการหรือว่าน้องๆเขาคอมเมนต์ให้นะครับมี1ข้อ แล้วก็ในส่วนของทางผู้จัดทำนะครับก็คือ ได้เพิ่มเติมอะไรบ้างหลังจากที่เขาคอมเมนต์ไปแล้วนะครับกลุ่มนี้ว่าให้เพิ่มลูกเล่นเว็บไซต์ภาพเคลื่อนไหวมีตัวหนังสือสีสันมากขึ้นใส่วิดีโอเนื้อหาต่างๆนะครับเพิ่มมากขึ้นทำให้เว็บไซต์ดูน่าสนใจนะครับ กลุ่มนี้ก็ได้ปรับปรุงแก้ไขตามที่กรรมการได้คอมเมนต์หรือว่าน้องๆได้คอมเมนต์ไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็น 5.5 นะครับกลุ่มเป้าหมายและทางผู้จัดทำนะครับได้แก้ไขอะไรยังไงบ้าง นะครับ บทที่ 5 ก็มีประมาณนี้ครับมีอยู่3แผ่นหลักๆนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอสรุปภาพรวมของบทที่ 5 แล้วก็จะสอบถามพวกเรานิดหนึ่งว่า ว่าเราจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ บทที่5นะครับขอสรุปนะครับก็คือมันจะเป็นเกี่ยวกับการสรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนะครับ 5.1 ก็จะเป็นในส่วนของจุดประสงค์ในการจัดทำโครงการนะครับ 5.2 ก็จะเป็น สรุปผลการดำเนินงานนะครับอันนี้ก็คือเกี่ยวกับร้านว่ามีปัญหาอะไรยังไงบ้างแก้ปัญหายังไงบ้างแล้วก็ผลเป็นยังไงบ้างอยู่ในระดับไหนนะครับ แล้วก็ทำเสร็จแล้วเอาไปอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์ไหมหรือว่ายังไงนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปมอบให้ใครบ้างนะครับที่ เมื่อเราทำเว็บไซต์เสร็จแล้ว นำไปมอบให้กับใครนะครับเราก็ต้องสรุปมาด้วยแล้วก็สรุปผลการอภิปราย เราก็บอกว่าจากการจัดทำโครงการขึ้นมานั้นนะครับ นักเรียนนักศึกษาหรือว่าลูกค้ามีความพึงพอใจอยู่ในระดับไหนเนื่องจากอะไรนะครับอันนี้สรุปมาให้เรียบร้อยนะครับ 5.4 คือปัญหาและอุปสรรคนะครับปัญหาและอุปสรรคก็คือแต่ละกลุ่มมีปัญหาอะไรบ้างในการทำงานนะครับทั้ง2เทอมเลยนะครับ8เดือนนะครับ ว่ามีปัญหาในกลุ่มมีอะไรบ้างเขียนมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะนะครับกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนที่เราเอาให้ประเมินหรือว่าเจ้าของร้านหรือว่าครูที่ปรึกษาครูสอบโครงการนะครับ เสนอแนะอะไรเราบ้างแล้วก็เราได้แก้ไขอะไรบ้างตรงนี้นะครับเราแก้ไขอะไรบ้างก็สรุปมามีทั้งหมดอยู่3หน้าด้วยกันนะครับในบทที่5นี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองสอบถามนักเรียนว่า มีใครจะสอบถามสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับบทที่5นี้นะครับกลุ่มไหนที่สงสัยเพิ่มเติมสอบถามได้นะครับมีไหม กลุ่มไหนที่สงสัยสอบถามเพิ่มเติมนะครับมีไหมครับ กลุ่มกรมีไหมครับกลุ่มกรมีสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมกร
จารย์ถามเลยดิ
ครับ อะไรนะครับ
ไอ้ตรงไอ้ปัญหาผู้อุปสรรคอะจะจำกัดข้อไหมว่ามีกี่ข้ออะ
อันนี้ไม่ได้จำกัดนะครับอันนี้มันอยู่ที่ปัญหาของแต่ละกลุ่มบางกลุ่มก็2ข้อบางกลุ่มก็3ข้อก็แล้วแต่ว่าปัญหาเราจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อ๋อครับครับครับผมครับผมครับ
เนาะ โอเคครับกลุ่มอื่นมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับบทที่5นี้นะครับ กลุ่มพรพวิทย์มีอะไรสงสัยไหม กลุ่มเน็ตกลุ่มชัยวัฒน์นะครับเน็ตกับชัยวัฒน์มีอะไรเพิ่มเติมไหม เน็ตชัยวัฒน์วัชระอะไรนะกลุ่มเน็ตกลุ่มวัชรพลนะครับกลุ่มนพรัตน์ กองพลกตกรนะครับมีใครจะสอบถามเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับบทที่5นะครับ
ไม่ครับ
ไม่มีใช่ไหมครับกตกรกองพลวันนี้บ่ายว่างไหม ถ้าว่างก็แวะเข้ามาทำได้นะครับ
ไม่มี
ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่มีรถอาจารย์
ฮะ ถ้าช่วงบ่ายๆเราว่างก็มาทำเว็บให้มันเสร็จนะครับ
ไม่มีรถจาน
วันนี้นะครับแต่ถ้าไม่ว่างก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ถ้าว่างๆก็เข้ามาทำได้เลยนะครับ ของกลุ่มที่แข่งทักษะกลุ่มวนาลีบุษบาด้วยนะครับกลุ่มวนาลีบุษบาด้วย กลุ่มของ พิมชยานะครับถ้าสะดวกก็แวะเข้ามาได้นะครับ คือเป้าหมายของเราคือวันที่19นะก็คือขอให้ส่งวันที่19เราก็ไป present วันที่19เลย ของเราจะอยู่ประเภทที่6นะครับนวัตกรรมซอฟต์แวร์นะครับ แต่ของคนที่ทำสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นชิ้นงานเขาให้เอาไปส่งวันที่18นะครับแต่ของเราก็ต้องเอาไปแข่งเลยวันที่19นะครับ19มีนาครับอันนี้ก็
อาจารย์เข้าไปทำที่วิไลได้ใช่ไหมคะ
ต้องฝากของเราด้วย อะไรนะ อะไรนะครับ
เข้าไปทำงานที่วิไลได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้ครับได้ครับแต่แจ้งอาจารย์เข้ามาก่อนว่ามีกี่ท่านนะครับแจ้งในไลน์กลุ่มของเรานะครับของห้องเรานะครับว่ามีกี่คนที่จะเข้ามาอาจารย์ก็จะได้ประสานกับพี่พีทเอาไว้นะครับว่าห้องว่างไหมช่วงไหนยังไงอะไรประมาณนี้แต่เราเข้ามาได้ครับของคนที่จะมาเคลียร์งานแข่งทักษะนะครับ อาจารย์พร้อมยินดีต้อนรับนะครับ โอเคเนาะถ้าไม่มีคำถามนะครับอาจารย์จะสอนอีกอย่างหนึ่งก็คือบรรณานุกรมปิดท้ายของวันนี้นะครับ ปิดท้ายวันนี้นะ ท้ายวันนี้นะครับ คือบรรณานุกรม เอาให้เข้าใจนะครับ ใครเปิดไมค์อยู่ปิดไมค์หน่อยนะครับ ไมค์อยู่ ไมค์หน่อยนะครับ อ่ะสุดท้ายนะของวันนี้เกี่ยวกับบรรณานุกรมมีแค่นี้ครับบรรณานุกรมนะครับของเรา บรรณานุกรมนี้มันจะต่อจากในส่วนของบทที่5นะครับต่อจากบทที่5บรรณานุกรมก็จะพูดถึงนะครับหรือว่าอ้างอิงนั่นแหละนะครับที่เราคุ้นเคยกันนะครับแต่อันนี้เขาใช้คำว่าบรรณานุกรมนะครับ อันนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับว่า เราได้ศึกษาข้อมูลหรือว่าหาข้อมูลมาจากที่ไหนบ้างนะครับ อันแรกอยู่ด้านบนก็จะเป็นเกี่ยวกับชื่อหนังสือนะครับอันนี้นะ กลุ่มนี้นะครับได้หาข้อมูลจากเกี่ยวกับ Photoshop CC 2017 Professional Guide นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดูข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้ประกอบนะครับ ใครที่เปิดไมค์ไว้ด้วยเน็ตแล้ว เน็ตปิดไมค์ด้วยเน็ต ปิดไมค์ด้วยนะครับโอเค เน็ตปิดไมค์ด้วยเน็ต ใช่ไหมใช่เน็ตหรือเปล่า ใครที่เปิดไมค์ปิดไมค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะรบกวนชาวบ้านครับ อ่ะต่อไปครับ เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของบรรณานุกรมนะครับในส่วนของบรรณานุกรม บรรณานุกรมนะครับตรงนี้ก็คือ เราจะเอาชื่อหนังสือนะครับชื่อหนังสือเข้ามานะครับเข้ามาใส่นะครับว่ามีหนังสือเล่มไหนบ้างที่เราจะอ่านประกอบหรือว่าดูอ้างอิงกลุ่มนี้มีหนังสือประมาณโอ้โหเยอะนะ4 เล่มเลยนะครับกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่มี Dreamweaver CS6 Dreamweaver CS6 CC ฉบับสมบูรณ์ Photoshop CC Basic นะครับ Retouch นะครับ กลุ่มนี้ก็หาข้อมูลนะครับ ตรงนี้มาจากGoogle แล้วก็หรือว่าจะเป็นของ CS Book นะครับที่จะเป็นหนังสือ ที่เขาจะใช้ดูประกอบเอามาอ่านประกอบอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือมันจะเรียงยังไงบ้างนะครับอันแรกก็คือจะเป็นชื่อผู้แต่งนะครับอันนี้นะ อันนี้ก็คือจะเรียงชื่อผู้แต่งจาก กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับเนี่ยเช่นกอไก่อันนี้ขึ้นก่อนเกียรติพงศ์นะครับแล้วก็ติกาพันจันทร์นะครับออ่างคืออันสุดท้ายเห็นไหม เขาจะเรียงตัวอักษรนะครับกอไก่ถึงฮอนกฮูก นะครับในการเรียงชื่อผู้แต่งนะครับอันไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังอันไหนขึ้นก่อนแล้วอันไหนมาทีหลังนะครับ ส่วนที่2ตัวนี้ก็คือในส่วนของชื่อหนังสือเป็นตัวหนานะครับเห็นไหม เราก็จะมีสำนักพิมพ์อะไรนะครับแล้วก็ปีพศที่พิมพ์นะครับคือปีไหนนะครับ ถ้าขึ้นบรรทัดใหม่ให้เว้นมาประมาณ8ตัวอักษรนะครับตัวนี้นะ เคาะมา8ตัวอักษรนะครับถ้าเราเว้นบรรทัดใหม่นะครับเคาะมา8ตัวอักษร โอเคนะอันนี้นะครับ อันนี้อันที่2ก็คือเป็นชื่อคนที่2ครับเรียงกอไก่ต่อเต่าพอพานออ่างกอไก่ถึงฮอฮูกนะครับเรียงให้มันถูกอันนี้ถ้ามีบรรทัดเดียวก็ตามนี้ครับเป็นชื่อผู้แต่งชื่อหนังสือ แล้วก็สำนักพิมพ์ปีที่พิมพ์นะครับอันนี้เขาก็เรียบเรียงมาตามแบบฟอร์มของโรงเรียนเลยนะครับ ชื่อผู้แต่งนะครับชื่อหนังสือ สำนักพิมพ์ปีที่พิมพ์นะครับ อันนี้ก็ตาม step เดิมครับชื่อผู้แต่งชื่อหนังสือสังเกตว่าชื่อหนังสือจะเป็นตัวหนานะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นตัวหนานะครับ แล้วก็จะมีสำนักพิมพ์อะไรปีพศที่พิมพ์คือปีอะไรนะครับ ส่วนอันนี้เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ก็คือในส่วนของ เว็บที่เราหาข้อมูลมาทั้งหมดนะครับเราเอามาใส่อยู่ในนี้นะครับอันนี้นะ เว็บไซต์เขาก็อาจจะมีการเรียงตรงนี้นิดๆหน่อยๆฮะเรียงอักษรตัวนี้นะครับ A ถึง Z นะครับอะไรก็ว่าไปนะครับ ในเว็บไซต์ตรงนี้นะครับก็คือเราเอามาจากบทที่2ก็ได้นะในหัวข้อ 2.4 นะครับ 2.4 ก็คือมันจะเป็นเกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมที่เราหาข้อมูลมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถดึงข้อมูลจากตรงนั้นเอามาใส่ได้นะครับข้อมูลที่เราหามาในบทที่2นะครับ ว่าเราหาข้อมูลทั้งหมดในโครงการเราคือมีเว็บอะไรบ้างนะครับก็นำชื่อเว็บลงมาใส่อยู่ในบรรณานุกรมด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเนาะอันนี้ก็คือภาพรวมก็คือมีแค่นี้เองนะครับ มีใครจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับบรรณานุกรมนะครับมีใครงงๆไหมจากที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้นะครับ มีใครสอบถามไหม ไม่มีใช่ไหมครับก็คือให้เราหาเกี่ยวกับหนังสือนะครับที่เราจะอ่านประกอบในการทำโครงการนะครับเอามาทั้งหมด 3-4 เล่มก็ได้นะครับแล้วก็บอกชื่อผู้แต่งนะครับชื่อหนังสือสำนักพิมพ์อะไรปีพศที่พิมพ์อะไรนะครับ แล้วก็จะมีหลักการ เวลามันล้นบรรทัดมาก็เคาะไป8ตัวอักษรนะครับ ในการเรียงลำดับหนังสือก็เป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกชื่อผู้แต่งนะครับเรียงจากชื่อผู้แต่งกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ อันนี้ก็คือ เราเรียนบทที่5กับบรรณานุกรมนะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็หวังว่าสัปดาห์หน้านะครับเราก็น่าจะเข้าใจนะครับในการ ทำบท4บท5นะครับเราก็เอาไปปรับใช้กับการทำโครงการของเราจริงๆนะครับอันนี้ก็ฝากทุกกลุ่มให้รีบทำได้แล้วนะครับตอนนี้ สอบก็เข้ามาโรงเรียนนะมาทำตอนนี้น่าจะเกือบเสร็จแล้วตอนนี้ถึงบทที่4แล้วกำลังจะขึ้นบทที่5แล้วตอนนี้เขาใกล้จะได้เข้าเล่มแล้วนะครับกลุ่มนี้นะครับ เขาจะเข้าเล่มก่อนเพื่อนเลยเขาตั้งเป้าเอาไว้นะครับแล้วก็จะจบก่อนเพื่อนๆเลยนะครับ อันนี้ฝากห้อง3นะห้อง3ยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่ในส่วนของ เอกสารนะครับ เอกสารมีกลุ่มก้อยนะที่มาแรงหน่อยใช่ไหม ที่ได้ประมาณ3บทนะครับ มีกลุ่มวลิศลานะครับ ที่มาแรงหน่อยนะครับ ได้3บทเลยนะครับ เก่งมากนะครับ กลุ่มอื่นก็ยังนิ่งดูดายอยู่นะครับ แล้วก็กลุ่มของแข่งทักษะก็ต้องเร่งตัวเองนะครับ อันนี้ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ในการเรียนวันนี้นะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าเจอกันนะครับ เจอกัน ก็คือเจอกันในห้องเรียนนะครับเราก็จะมา ทำเว็บไซต์เว็บเดี่ยวให้มันเสร็จนะ สัปดาห์หน้าวันจันทร์นะครับ เคลียร์งานวิชาการสร้างเว็บไซต์ให้มันเสร็จ เราก็จะได้ลุยโครงการต่อในวันอังคารนะครับ โอเคนะครับ มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมถ้าไม่มีอาจารย์ก็ขอ กล่าวจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่มาเรียนในวันนี้ครับ
ไม่ครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ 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 ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ